สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำอาหารปลารุ่นใหม่นะครับพอดีบริษัทเขาส่งมาให้ลองทดลองกัน ชื่อ JBL Tabis อ่ะโฟกัสไหมโอเค นะครับ เป็นอาหารสำหรับพวกปลาก้นตู้นะครับ ปลาเตต้าก็ได้ อันนี้เป็นของเยอรมัน ใช่ปะ ภาษาเยอรมันอ่านไม่ออก <laughs> ส่วนผสมนะครับ อ่านว่าอะไรวะ อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก สรุปคืออ่านไม่ออกเลยนะ เอาตรงเอาลองให้กันเลยดีกว่า อ่ะ เปิดฝาตู้ก่อน นี่นะครับ ตู้ปลาที่บ้านนะ มีปลาหมอ Electric Blue เทวดาหลังแดงมานาคูปูรูนะครับ แล้วก็พวกปลาชัคเกอร์ นี่เม็ดจะเป็นอย่างนี้ อ่ะยัง โอเค โยนลงไปเลย อุ้ย เอ้ยทำหก พยายามอย่าเอาอาหารมือไปจับอาหารนะครับ โดยเฉพาะถ้ามือเปียกๆ อาหารมันจะขึ้นรานะครับ ปลาจะป่วยนะ ทำไมวันนี้มันตื่นกันจังเลย อ่ะ โยนลงไป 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 ปลาหมูมากินเลย โอ้โห ดูมันดูมัน ปลาชัคเกอร์ได้กินยัง มาแล้วหนึ่งตัว โอ้มาแล้ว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  นี่มาแย่งกันใหญ่เลย มีปลาพวก catfish กับหัวของเล็กแทงนะครับ นุ่นนุ่นนุ่น มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวผ่านตัวใหญ่นะครับ โยนให้มันกระจายกระจายดีกว่า โอเค แฮปแพนซิตุส โยนแล้วปลาลงมากินเลยอ่ะ แสดงว่าโอเคนะ ถ้าอาหารโยนแล้วปลาไม่มาเลยเนี่ย แสดงว่าไม่ค่อยโอเค แต่นี่ปลาก้นตู้วิ่งออกมาเลย โอเคอยู่ โอเคอยู่ L 200ชัคเกอร์สีม่วงไอสีเขียว ปูพนาคิวมาแล้วกับ อันชิตตุ๊ดเผือก นี่ซันชายมากินแล้ว ซันชายตัวนี้กินยากนะมันมากินเลยอ่ะ นี่ ลูกครึ่งอะไรวะลูกครึ่ง600กับ160หรือไงเนี่ยนะ มากินนะ ก็ โอเคนะครับอาหารปลาชนิดนี้ที่เขาเอามาให้ลอง ปลามากินเลยนะ กินดีด้วย ไม่ เม็ดไม่อ่อนไม่ยุ่ยเกินไป แข็งๆแบบนี้พวกปลาดูดมันจะกินดีกว่า มันจะค่อยๆไถกินไปแล้วมันน้ำมันจะไม่เน่าเพราะมันไม่ได้ฟุ้งออกมา ใช้ได้ใช้ได้ โอเคนะครับวันนี้ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับไว้เดี๋ยวเรามีอาหารตัวใหม่เดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูกันต่อนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ